หุ้นไทยตอนนี้ก็ยังบวกอยู่สักประมาณ สิบสาม สิบสี่ จุดนะครับ ตลาดอาจจะเริ่มมีเทรนด์ที่ชัดขึ้นมาบ้างนะครับ หลายคนก็เลยมองว่าจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าไปลงทุนในตลาดฟิวเจอร์สหรือยังนะครับ ทั้งในส่วนของ SET ห้าสิบ Futures หรือว่าทองคำล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวลองไปคุยกันดูกับคุณชุติการสันติเวชวิรุณนะครับ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบล.ฟิลิปนะครับ อยู่ในสายคุยกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอมาประเมินกับทิศทางของราคาทองคำกันก่อนละกันนะคะ แนวโน้มของราคาทองคำตอนนี้เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าแกว่งอยู่ในกรอบแล้วก็อาจจะไม่ได้มีประเด็นอะไรเข้ามาชัดเจนหรือเปล่าคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย แต่ว่าทองคำนี่ก็ยังสามารถที่จะยืนอยู่ในแดนบวกได้อยู่เหมือนพอสมควรเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ในส่วนของภาพของทองคำนะคะ ก็อ่าอย่างที่พูดนะคะว่าในเรื่องของราคาเนี่ยแกว่งตัว ก็เรียกว่าไซด์เวย์นะคะ อยู่ในกรอบ แต่ว่าการที่ยังยืนได้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเรามองว่าในเรื่องของความกังวลเนาะเกี่ยวกับภาพเศรษฐกิจตรงนี้นะคะ หลังจากที่ทั่วโลกนะคะ
ครับ
ก็ดูเหมือนว่าจะเห็นธนาคารกลางต่างๆเนี่ยเดินหน้าปรับ ในเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นตามๆกันนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเองเนี่ยตรงนี้ก็ทำให้เกิดความกังวลในแง่ของตัวเศรษฐกิจว่าจะเกิด recession ตามมาหรือเปล่านะคะ แม้ว่าก็ยังมีความพยายามที่ออกมาจากทางเฟดเองเนี่ยมาพูดในแง่ของว่าโอเคอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะ แต่ว่านักลงทุนก็ยังค่อนข้างเฝ้าระวังอยู่นะคะในช่วงนี้ แล้วก็โดยเฉพาะเนี่ยสัปดาห์นี้เองเนี่ยจะมีเรื่องของตัวเลข จี ดี พี นะคะ ไตรมาสหนึ่งของสหรัฐออกมา
ครับ
ซึ่งเป็นประมาณการรอบสุดท้ายนะคะ หลังจากที่การประมาณการรอบที่แล้วเนี่ยติดลบ
อืม
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เทียบจากไตรมาสก่อนเทียบ Q on Q ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นอะไรที่จับตาดูกันอยู่นะคะ ว่าประมาณการรอบสุดท้ายเนี่ยจะจะออกมาติดลบหรือเปล่านะคะ เพราะว่าการที่อาจจะเห็นสัญญาณในเรื่องของการติดลบในไตรมาสหนึ่งเนี่ยตรงนี้ถ้ามีไตรมาสสองตามมาเนี่ยก็จะทำให้ความกังวลในเรื่องของตัว recession เนี่ยมันดูมากขึ้นนะ เพราะว่ามันจะเข้าข่ายสำหรับนิยามในเรื่องของตัว
ครับ
recession
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยในขณะที่ก็มีความกังวลอยู่ แต่ว่าต้องยอมรับว่าในส่วนของตัวทองคำเองเนี่ยในแง่ของการที่เห็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างนี้เนี่ยแล้วก็ตัวทองคำเองเนี่ยเป็นสินทรัพย์หนึ่งที่ไม่ได้อยู่นะคะ ไม่เหมือนกับอย่างฝั่งของหุ้นเองหรือว่าสินทรัพย์อื่นๆตรงนี้เนี่ยความน่าสนใจก็อาจจะดูไม่ได้มากนักถ้าเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆนะคะ แม้ว่าจะกังวลในเรื่องของตัว recession ก็ตามนะคะ
ครับ
ขณะที่ถ้ามองข่าวล่าสุดเนี่ยในเรื่องของการที่ทาง จี เจ็ด เนี่ยที่ประชุมออกมาประกาศในเรื่องของจะแบนเกี่ยวกับการนำเข้าในส่วนของทองคำจากรัสเซียนะคะ เรามองว่า มองอาจจะยังไม่ได้กระทบในในแง่ของทางด้านพื้นฐานของตัวราคาทองคำเท่าไหร่คืออาจจะมองในแง่ของตัว sentiment แหละว่าโอเค ในเรื่องของการส่งออกของตัวทองคำจากทางรัสเซียเนี่ยคือก็อยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะมีการประเมินว่าในปีที่แล้วเนี่ยมูลค่าประมาณสัก หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญนะคะแล้วก็
ครับ
ตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มองในแง่ของตัวอุปทานที่ที่จะลดลงเพราะว่าทางในส่วนของตัวฝั่งอังกฤษเองเนี่ยตัว ลอนดอนบูเลียนนะคะก็ก็พูดออกมาว่าจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีการแบนกันอยู่แล้วนะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยคือน้ำหนักเองเนี่ยเรามองว่าอาจจะเป็นเชิงจิตวิทยาเล็กๆนะคะแล้วก็ ในแง่ของตัวน้ำหนักเองยังให้กับในเรื่องของตัวทิศทางเศรษฐกิจแล้วก็ในเรื่องของตัวทิศทางดอกเบี้ยมากกว่า แล้วก็ถ้ามองในส่วนของการปรับขึ้นมาวันนี้เองเนี่ยเรามองว่าก็น่าจะยังติดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ก่อนเพราะว่าเรายังเห็นภาพของการไหลออกของเม็ดเงินจากในส่วนของตัว อี ที เอฟ ทองคำรายใหญ่อย่าง เอส พี ดี อาร์นะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ขายมาประมาณสักสามตันนะคะแล้วก็
ครับ อืม
ห้าวันเนี่ยขายมาประมาณสิบสี่ตันก็ถือว่า เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยกรอบการเคลื่อนไหวเนี่ย คิดว่าน่าจะ วันสองวันนี้จะยังอยู่ไม่ไกลมากนะคะประมาณสัก
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ประมาณนี้ค่ะ
อืมอ่ะช่วงนี้ก็เล่นในกรอบไปก่อนนะครับเราเหลือเวลาอีกนิดเดียวสั้นๆนะครับขอที่
ใช่ค่ะ
SET ห้าสิบ Futures เรามองกรอบไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะในส่วนของตัว SET ห้าสิบ Future นะคะวันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะ มีลุ้นสำหรับการปรับตัวขึ้น เก้าหกศูนย์ ก่อนนะคะในเบื้องต้น เก้าหกห้า นะคะแล้วก็กรอบด้านล่างเนี่ยแถวๆระดับ เก้าร้อยห้าสิบ จุดนะคะ
ครับ
ก็ยังได้ sentiment จากข้างนอกแล้วก็ข้างในเรื่องของเปิดเมืองนะคะเปิดประเทศส่วนจีนเนี่ย zero COVID ตรงนี้ตรวจออกมาเป็นศูนย์สำหรับเซี่ยงไฮ้คราวนี้ก็เริ่มมีลุ้นเหมือนกันว่าจะกลับมาเปิดหรือเปล่านะคะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
อ่ะ
วันนี้ขอบคุณขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะได้ค่ะ